ต้องมนต์เขาแล้วหรือดีหรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือดีหรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาใจซาใจแท้จ้องตาใจเต้น
ขี้ไล่ขี้ไล่บอกคือน้องเนี่ย เฮ็ดจังไดได้กับบ่ จ้าเดี๋ยวเบิ่งมึงเขาต้องเฮ็ดได้แม่เขาต้อง เขาลงได้เขาต้องขึ้นได้สิลูกเอาขึ้นมาขึ้นมา เออไหวไหมเออขึ้นมาอึดเออนั่นแหละโอเคอ่ะได้ลูกขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อีกนิดนึง เมืองน้องเพชรเมืองน้องเพชรเก่งแต่ว่าเพิ่นผู้นี้เพิ่นเป็นคนย่านเป็นย่านเจ้าของ ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหมเออวางหวีไว้เออขึ้นมา เออไหวไหมลูกไหวไหมดูสิเอาเรียกเออโอเคโอเคเก่งแล้วลูกขึ้นมาขึ้นมาโอเคหนึ่งสองสามอุ้ยเก่งจังเลยนั่นไง โอเค ลงไม่ได้นะเฮ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อยหน่อยเออหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละเก่งไหมเห็นไหม บางทีเราก็ไม่ต้องช่วยนะคะ ตก วาดรูปวาดรูปเลยลูกวาดรูปเลยเดี๋ยวย้ายเบิ้งเดี๋ยวยาเบิ้ง น่ะ
สบายสี
หนูเก่งอยู่แล้วลูกนั่นมดเห็นไหมนั่นยายเอามดมาให้สองตัวน่ะ
แม่
มดนะนั่นมดอยู่สองตัวน่ะ เออ
เออ
อยู่ได้น้ำมดได้พี่น้อง
เพื่อนน่ะเพื่อน
โอ้ โอ้ มีเขาแล้ว เขาจะ ติดนิสัยเขาจะให้แต่เฮาซอยก็ได้
ก็ไป
เบิ่งไม่ โอ้ยดมดอกหญ้าโอ้ย โอ้ย โอ้ยอยากเบิ่งน้อง เดี๋ยวสิเอาเงินเครื่องตัดหญ้าเลยตัดหญ้านี่ก็ อุ้ย <laughs> ไอ้ตด
ขาดีจะที่เกี่ยวกับแกง
นี่ค่ะนะลูกนะ น่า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 นั่นนั่นนั่นรถอย่างนี้นั่น จะไปหาอีแดงคุณอีแดงนอนอยู่คุณหมาเขาก็อยู่สวน
เอ้ย วาดรูป
ยายเอากุ้งไปอุ่น เอากุ้งนี่ไหนเนี่ยเป็นนั่นกับข้าวผัดนะ เดี๋ยวมาป้อนเขาทางนี่หน้าบ้าน มือนะลูกมือ
เฮ็ดเป็นไปเฮ็ดเป็นไป
เออ เออ อากาศดีดียังมันเศร้าไหม อ้าวดาว155ดวงแล้ว ขอดาวหน่อยลูก ขอดาวหน่อย ขอดาว พี่โอโต้ <laughs> จะก่ออย่าง กลับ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 โอ้ เอ้ย โอ้ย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  โอ้ย มีหลายจริงไง
ว่าไปใส่เจ้าเบิด
หน้าดำอ่ะ หน้าหนูไปทำอะไรมา ความทะลึ่งกันอยู่นี่